โอ้นี่นี่ได้สวนน้ำพี่น้อง
จ้า จ้าก็จ้าป้าป้านาน่ะ
<laughs> โอ้ก็ได้เล่นสวนน้ำวะ
แม่ซื้อให้
โอ้ <laughs> ก็ได้เล่นสวนน้ำวะ
สวนน้ำไหม
เล่นสวนน้ำไหม
เย็นดีพี่น้องมันห่อนโพด
ฮ้อนเลยซื้อ เออ เขาเอิ้นอิหยังก็อ่างอาบน้ำบ่อ่างพลาสติก สระว่ายน้ำพลาสติกมันมีขนาดใหญ่ก็มีเด้อ ขนาดสี่ชั้นเมตรเมตรหนึ่งแหมความสูง อันนี้เฮากะย่าน เด็กน้อยเนาะ อันนั้นว่ายน้ำได้พุ่นแล้ว โอ้ฝนก็สิมาอีกแล้ว ฝนสิมาอีกแล้ว มันฮ้อนพี่น้อง ยามกลางเว็นฮ้อน โอ้เล่นน้ำกับแม่แหม เอา ยาว
มันห่อนถ้านั่งแซ่ อย่าเหี่ยวใส่เด้อ
เหี่ยวก็กินโลด
อ่า
เหี่ยวก็กินเหี่ยวเจ้าของนั่นล่ะ
เนี่ย เย็นดีปะเย็นบ่บอกป้าป้านานาไหมเย็นดี เย็น เย็นดีแน่ ไอเด็ดไปตัว เฮ็ดใส่ตาของ
อุ้ยลมโอ้ยฟ้า
หลายตาฟ้า
อากาศมันร้อน
อากาศร้อนก็ต้องแช่น้ำสิแล้วพี่น้อง
สูบน้ำใส่ให้เพิ่น
ทำนี่แล้วพอดีอะพ่อ
ฮะ
ทำนี่พอดี
ซ้ำนี่พอดี
บ่ใหญ่โพดบ่น้อยโพด
ถือกว่าเจ้าไปซื้อตะกี้
เออเออปีที่แล้วเห็นบ่ซื้อมา แปดร้อยเกือบแปด
ค่าเดียวแตกเนาะ
เกือบแปดร้อย
อันนี้ พันหนึ่งบ่พันพันหนึ่งร้อย
พันหนึ่งร้อยเพิ่นลดให้พันหนึ่ง
เออเพิ่นลดให้พันหนึ่ง ปาดก็เหลือร้อยเดียว
เออ เพิ่นลดให้ร้อยหนึ่ง
มวนมาเนี่ย เอ้ยยับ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  ยับยับ ว่ายน้ำนี่ว่ายเป็นบ่ อันนั้นคือบ่อมา
เมื่อวานเมื่อวานซื้อสุดว่ายน้ำมาให้เพิ่น พอเพิ่นบ่หายใจ
ใส่บ่ได้พี่น้องเดี๋ยวติดเอ่อกด YouTube
สุดไว้น้ำตาฮักตาฮักพี่น้อง
มีชุดว่ายน้ำอยู่แต่ว่าใส่บ่ได้ย่านมันละเมิดสิทธิ์ของเด็กน้อยไหม
เดี๋ยวจะทายลงเหมือนเฟซให้เบิ่ง
อืมจังไปเบิ่งในเฟซเอา
นี่นี่หวานเนี่ยนี่นี่ใส่เป็นตาฮักตาฮักเป็นเอาเตาะอยู่ ถูออกขี้ไข่น่ะ
ถูออกถูออกแช่น้ำไว้ก็ถูออกมันยังขาว
ถูออก ถูออกถูออก
เออ
ถูมันออก
น้ำซอกขานั่น
เออเออเอาเฮ็ดเองเฮ็ดเองถูถู ถูเออถูออกถูน้ำแข็งนะสิถูสิ
<laughs> แม่จะเหี่ยวใส่เหรอ
โอ้ยว่าบาปคอยแท้
เดี๋ยวบอกจะลูก ตั้งเทียลอยเหี่ยวใส่ให้ลูก เล่นกับลูกเหี่ยวใส่นี่เว้ย
เงี้ยวก็ชื่อว่าเป็นสีอยู่
ส่วนเย่ออกมาเย่อาบน้ำแล้วเย่บออกมา โอ้ ม่วนบ่ โอ
เดี๋ยวให้พ่อสูบอันนั้นมาให้
้
สูบพ่วงยางมาให้
<laughs> ปิดปากว่าปิดปากหัวเราะปิดปาก
อยากอายเขียวว่องปิดปาก น้ำ
อย่าเฝ้าโดดมันยังโดดไม่ได้
อย่าเฮ็ด
ถ้าเด็กน้อยเรียนก็ต้องมีผู้ใหญ่นั่งนำพี่น้อง มีผู้ ในความดูแลของผู้ใหญ่
นี่เลย
อืออือ ม่วน
เวลาว่าง วันว่าง เอากับพาลูกเรียน วันไหนทำงานเขาก็ได้เรียน พร้อมไหมพร้อมไหม
หอม โอ้ ดมดม ดมหอมบ่
ดมดมเอาเอาหอมแม่นะเอาหอมแม่นะ
นี่แหละพี่น้อง ความสุขบ้านทุ่ง
โดด อ่า
ให้ซื้อมาให้ลูกได้เล่นเออเก่งเก่งเก่ง
ระวังเขาดังลูก
กระเสริมพัฒนาการเพิ่นนำนะพี่น้อง ให้เพิ่นได้ <laughs> เห็นบ่เพิ่นก็สิ ล่าเริง อากาศมันร้อนเออ <laughs> เอ
ยิงแต่ว่า
อย่านย่านฟ้าเสียงฟ้า
ย่านหยัง
ฝนกำลังสิมา เล่นค่าเดียวพี่น้องมื้อนี้ ทดลองก่อน เทสว่า มันหัวบ่
เตา
ถ้ามันบ่หัวกับสิบ่ได้ไปเปลี่ยนเพิ่น
โอ้ใส่น้ำวันนี้แล้วไม่เปลี่ยนหรอก
เขาจะเอาไปเปลี่ยนเลยที่ใส่น้ำเหรอ แต่ว่าบ่หัวดอกพี่น้องเพิ่นก็บอกกันหน่อยอยู่ว่าถ้ามันหัวก็เอามาเปลี่ยนเด้อ
เดี๋ยวให้พ่อสูบห่วงยางมาให้บ่นอนดอกนอนมันนำที่เขาหู บอน
ป๊าดหมดหนีฝน หมดหนีฝน
นี่ไป
อืม ครับ
เงินตั้งราคาปล่อยถึง
หนีฝนล่ะ หมดโคงเคง
มาเล่นน้ำ
มวนเสยแล้ว
มันวะ
มวนปะ
นอนกันนะ นอนกัน
โอ้
ดีลูก นั่ง
บรรยากาศปากทุ่ง
นั่ง
ของเล่นเพียบ ของเล่นมี ย่างมาหน้าบ้านเพิ่นก็สิมาเล่น เอาไว้หน้าบ้านครับ อันนี้กล่องมันนี่
เอาปากลงเนี่ย
หนึ่งพัน หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเพิ่นลดให้ร้อยหนึ่ง หนึ่งพันพอดี เดี๋ยวกล่องไปกิน
เอาปากลงเนี่ย
ขนาด ขนาดนี้ นี่พี่น้อง
เนี่ยเนี่ย
นี่ขนาดมัน ให้ลูกได้เล่น เสริมพัฒนาการ
ลูกลอยก็ลูกเต่า
ว่ายน้ำโอ้ว่ายน้ำพร้อม พอแล้วพอแล้ว
อย่าไปอมน้ำ
น้ำพอแล้ว น้ำซ้ำนี่ปิดเลยแม่เดี๋ยวขอสิล้าง ปูนออกก่อน ไปพี่น้องไปก่อนครับผม
ม้วนเลย
มวนเสยแล้ว ลูกข่อย ว่ามีย่านน้ำ
ไม่อยากกินได้เนี่ย
น้ำสู่ตายครับนี่นี่ เปิดล่างนี่ก็